สวัสดีนะครับ 862 มาแล้วเชียว โอเคครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิก FC ครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงกันเนาะนะฮะ <coughs> คำเตือนนะ ทางช่องเรา ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอปไม่มีการแนบลิงก์ใดๆนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำวันที่ 12 เรามาดูวันที่ 11 นะครับ นี่มันคือวันที่ 11 ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนตัวไหนเนาะมาดูกัน สมาชิกแต่ระดับต้นนะครับ ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมก็จะพยายามลงในส่วนของโพสต์ชุมชนให้สมาชิก นะครับ 8 ครับ <coughs> 87 80 89แหมไม่มา แต่ก็ 8 มานะครับ เด่น 8นะครับ <coughs> มาดู ไม่มี 85 นะครับ มาดูในส่วนของ ในนี้กัน 5 โมง 8 6 2 5 6 นี่ครับ พิเศษ 0 กับ 2 ก็หมายเลข 2 ไม่มี 2 6 นะฮะ ดูดิ 872 หาไปแต้มหนึ่ง <coughs> เมื่อวานมา 3 ตัวเนาะ 1 2 8 1 8 8 2 1 2 1 8 2 8 1 นะ 6 โมง 285 ครับ นี่เกือบนะแล้วก็ 85 ผมอุตส่าห์ชอบ 89 ตัวเดียวไม่มี 9 วันนี้นะครับ เพราะผมคิดว่าจะมีพี่น้องไง แล้วก็พี่น้อง 56 แต่ในนี้ไม่มีเด่น 5 กับ 6 เลยไม่มานะครับ 1 ทุ่มครับ 6 2 2 2 1 โอ้โห โอ้โห ซะหน่อย จะอะไรขนาดนั้น 2 เอา 2 1 ผมมาแล้วต้องมีพี่น้องเห็นไหม พี่น้องมา 2 รอบเลยเห็นไหมครับ พรุ่งนี้อีกครับ นะครับ วันที่ 12 อีก พี่น้องอีกนะ จะเป็นพี่น้องอะไร <coughs> ก็พี่น้องไว้หน่อย 10 12อีก 17 ผมยังชอบ 28 มันเกาะกันดีนะครับ ผมว่ามันออกแล้วมันสวยดีเลข 28 นะครับ โอเคครับสำหรับสมาชิกนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe นะครับเนาะเดี๋ยว สมาชิกก็ ในโพสต์ชุมชนเหมือนเดิมนะครับโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ